เสื้อแดงแล้วเป็นพันตัวเลย
ครับ
นะคะก็คือมันจะมีปลอมแปลงแล้วก็ดาวกระจายอย่างที่อาจารย์สาและพวกเราอ่านให้ฟังเมื่อวานนี้
อืม
ค่ะว่าวันที่6นี่แหละนะมันจะเริ่มดาวกระจายแล้วมันใส่เสื้อแดงแจกเป็นพันตัวเลยน้องหนุ่ม
ครับ
นะคะมีข่าวแจ้งมาแล้วก็กรองได้ด้วยให้น้องหนุ่มเช็คข่าวด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็บอกพ่อแม่พี่น้องเราที่ไปไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใส่เสื้อสัญลักษณ์อะไรของเราเพราะตอนนี้มันต้องการป่วนแล้วก็แฝง
ฮะ
นะคะยังไงเราก็เป็นห่วงแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวก็พี่จะเข้าไปที่สถานีนะน้องหนุ่ม
ครับ
ค่ะยังไงก็ไปช่วยกันแล้ววันนี้
ฮะ เอามาพี่สามาเลยมาเลยมาเลยครับมาเลย
ค่ะไปเลยใช่ไหม
ครับครับครับฮะ
อาจ
ครับ
จะโอเคค่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องดูแลตัวเองด้วยนะคะน้องหนุ่มด้วย
ฮะฮะ ครับผมฮะ
จ้าเป็นห่วงทุกคนเลยน้องหนุ่มข่าวกองนะจ๊ะลองเช็คดูมันปลอมใส่เสื้อสีแดงเป็นพันตัวเลยมันแจกออกมาแล้วจ้ะ
ครับ ครับ ฮะ
จ้าจ้าโอเคค่ะค่ะเดี๋ยวเจอกันจ้าสวัสดีค่ะ
ครับ สาเหตุที่ผมเร่งทำเสื้อกวปเนี่ยเพราะผมรู้เรื่องนี้มาตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับก่อนที่จะมีการชุมนุมก่อนที่จะเกิดสถานการณ์เนี่ยประมาณ1 เดือนแผนน่ะมันออกมาแล้วผมถึงต้องเร่งทำเสื้อกวปไงฮะซึ่งมันจะไม่เหมือนใครแล้วแบบเนี่ยมันก๊อปไม่ได้ แบบเนี่ยมันอยู่ที่บล็อกของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันทำไม่ได้หรอกครับผมถึงบอกว่าให้พ่อแม่พี่น้องเน้นใส่เสื้อกวป เพราะสาเหตุนี้นะครับพ่อแยกเพราะว่าเสื้อนปชมีเยอะมากครับทีนี้ว่ามันปลอมได้แต่ของกวปเนี่ย เอกลักษณ์ของกวปมันมีอยู่ฮะแล้วเรารู้ว่าเราต้องทำยังไงสวัสดีฮะ
สวัสดีครับหนุ่ม
ครับ
เหมือนคืนนึกก็มีเฮแล้ว
นะอืม
เราก็นึกพอพูดโทรมาก็วิ่งไปดูอ๋อ มันออกมาจริงอะแต่ว่ามันออกมาจากเกียร์กายแล้วไปขึ้นรถไฟที่ บางซื่อ
อ๋อเหรอฮะ
ออกมาประมาณ 30-40 คันน่ะ
เหรอฮะ
เขาบอกให้ระวังให้ดีช่วงนี้พอมันจะมีวิ่งเข้าวิ่งออก
อืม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 
ถ้ามันไอตอนออกไม่กลัวกลัวไอตอนที่มันเข้ามาเนี่ย
นั่นน่ะสิ
คือมันเข้ามาแล้วมันจะไม่เข้าที่ตั้งมันจะไม่เข้ามาที่กรมเลยกลัวมันจะเข้าตามจุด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 แล้วจะจบเลย
ครับฮะ
เพราะว่าอย่างที่พูดอ่ะคือทุกทีทุกครั้งทั่วไปก็คือลำสองลำอาราขาทั่วไปแต่ตรงนี้มันมี5 ลำมันก็ต้องเสียกันหน่อยนี่จริงๆแล้วผมโดนเรียกเข้า
อ่าฮะ ครับ เหรอพี่
สภา2 วัน 67นะ
เหรอฮะอืม
พอดีเห็นวันนี้ว่าจะไปกิจกรรมกันที่หน้าพรรคประชาธิปัตย์
ใช่พี่ฮะ
ก็เลยบอกว่าอย่างงั้นเดี๋ยววันนี้ผมเกแล้วพี่เดี๋ยวผมไปพรุ่งนี้วันเดียวพอ
ครับครับพี่บิน
เดี๋ยวกำลังจะรับคนไปนั่นแล้วก็เรื่องเสื้อเนี่ยนะหนุ่มเมื่อวานผมว่าจะบอกหนุ่มแล้วล่ะเพราะว่าเมื่อวานที่ผมแต่งตัวธรรมดาเพราะว่าเราต้องการจะไปที่นู่นด้วย
ครับ เนาะครับ
ผมไปดูมาคือเมื่อวานเนี่ยมันแจกกันตรง ตลาดแดงอ่ะตลาดแดงใกล้ๆกับ เยาวราชอ่ะ
เยาวราชใช่ไหมฮะ
แจกเป็นพันตัวใช่
ครับ
แล้วทางใต้เนี่ยมันให้คนใส่เสื้อแดงเพื่อผ่านด่านให้สะดวก
อืมฮะ
พอเจอด่านตำรวจตำรวจจะไม่ยุ่งแล้วเพราะว่ารถบัสทั้งรถบัสใส่เสื้อแดง
อืมฮะ
คือข่าวก็ออกมาอย่างนี้มาแล้วแล้วเมื่อวานผมก็ประสานกับพวกผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่เขาดูตามด่านตามอะไรอ่ะ
อืมฮะ
เพราะว่าตอนนี้มันกำลังเนียนแม่ค้าเราเนี่ยค่อนข้างจะแบบใครซื้อกูขายหมดกูไม่สนใจว่ามึงจะมาจากไหน
โลภโลภ โลภนะฮะ ครับ
มันก็เลยคือเสื้อแดงมันหายไปจากระบบ เป็นพันๆตัว
เยอะ ใช่ฮะ
ทุกคนรู้หมด แต่เขาบอกว่าเขาค้าขายจะทำไงได้เราก็เลยไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> ก็คือเอาเป็นว่าเดี๋ยวผม
ครับครับเชิญนะพี่บินครับ
เดี๋ยวผมกำลังจะไปรับแม่บ้านแล้วก็เดี๋ยวไปด้วยกันที่ประชาธิปัตย์
ครับ ครับพี่ครับนะฮะครับ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่
ฮะได้ครับ
<laughs> โอ
ครับพี่ครับครับพี่บินครับขอบคุณครับฮะครับ
เคครับครับ ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะฮะ แม่นะครับก็ต้องบอก พี่บินนะครับต้องขอบคุณนะครับที่ช่วยประสานงานกันทุกอย่าง สวัสดีครับ เชิญนะฮะ
ฮัลโหลครับ
ครับผมครับ
สวัสดีครับคุณหนุ่มขออีกรอบนะ
ครับพี่ครับ
ยังไงก็เสื้อแดงนะถ้าผ่านด่านผ่านอะไรก็ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาตรวจอาวุธใครมีอาวุธนี่จัดการเลย
อืม
เพราะว่าเสื้อแดงเราจริงๆเราไม่มีอยู่แล้วล่ะ
ฮะ
นะพอเราไม่พกอาวุธถ้าเขาเข้ามาเนี่ยเขาจะมาก่อเหตุเขาต้องเตรียมอาวุธอยู่แล้ว
ไม่คือผมอยากเน้นให้ใส่เสื้อกอปไปก่อนนะครับชั่วโมงนี้ฮะนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามจะหาเสื้อที่มันถูกกว่านี้นะครับเอามาให้พ่อแม่พี่น้องได้ใส่นะฮะครับกำลังหาความพยายามอยู่
ใช่ใช่ เอาแบบเสื้อขาวธรรมดาคุณหนึ่งแล้วก็กินเลย
ครับนั่นแหละฮะ
ต้นทุนมันต่ำหน่อยเนาะ
ใช่ใช่ฮะครับ
เห็นด้วยแล้วก็ประชาธิปัตย์แต่วันนั้นก็ไปกับท่านประธานนกเขามาแล้วผมก็ไปใส่มาแล้ว
ฮะ <laughs> ครับ
แต่คนหนุ่มไอ้พวกเหี้ยพวกนี้มันได้ใจจริงๆมันเร็วจริงๆ
ฮะ
คนพวกนี้นั่นแหละไปเอาให้กระจุยเลยผมหมั่นไส้มัน
ครับ ครับ
หน้าตาแม่งหลักๆโอ้โห
ฮะ ครับ
ไม่มีพรรคประชาธิปัตย์ประเทศไทยก็อยู่ได้
คือยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย ช่วยฝากดูสอนรักมาลัยทองด้วยนะครับช่วยฝากดูนิดนึงคือวันนี้เนี่ยพอดีว่าผมติดภารกิจช่วงตอนเช้าๆนิดนึงตอนประมาณ 10 โมงเพราะฉะนั้นเนี่ยผม
ครับครับ ครับ ยังไงก็ A1 นะ A1 ฟังอยู่นะนี่พี่แดงเป็นเหลวนะ
ครับ ประกบติดเลย
จัดกลุ่มชายชะกันเราสักสองคนกาดเรานะ A1 นะ
ครับ
ดูประธานนกเขาเราให้ดี
ดูพี่แดงสามวาพี่แดงสามวานะครับคุณ
เพราะว่านั่นก็ นั่นแหละ ถ้า
สอนรักแล้วก็พี่สมานน้อย
อาจารย์สมศักดิ์ไปก็ดูอาจารย์สมศักดิ์
พี่ติ๋มอย่างเงี้ยฮะครับฮะครับ
นั่นแหละ เนี่ยคือว่าเราบล็อกแกนนำของเราเลย
ครับฮะ
ชายฉกรรจ์ของเราลุมล้อมเลยตัวส่วนอื่นไม่ต้องมวลชนก็กระจายกันดูแลเอา นะแปลกหน้าแปลกตาก็เล่นเลยเพราะเสื้อแดงน่ะ
ครับ
เราจะคุ้นๆทั้งนั้นแหละคุณหนุ่ม
ครับ ฮะ
เพราะในกลุ่มของเรายังคุ้นหน้าได้หมด
วันนี้ผม
ถ้าแปลกปลอมมาเนี่ยเราต้องจับตานะคุณหนุ่มนะ
นะฮะ ครับดีฮะครับครับฮะ
นั่นแหละเนี่ย
ครับ
ไปจัดการมาเลยไอ้พรรคระยำตังไรเนี่ยแม่ผมจริงๆเลยไอ้พวกนี้มันต้องเอาขี้ยัดปากอย่ากินเลยข้าว
ครับ ฮะ นะ
ผมไปด่าแม่แต่หน้าเสียหมดเลยโอเคครับสวัสดีครับครับ
โอเคพี่ครับ ครับ ฮะครับครับพี่ฮะสวัสดีฮะ คือวันนี้เนี่ยผมต้องไปประชุมเรื่องสายปฏิบัติงานนะครับ ในวันสองวันนี้ฮะคืออย่างซีเรียสพอสมควรนะครับ มีหลายๆอย่างที่จะต้องเตรียมการมีหลายๆอย่างจะต้องเตรียมพร้อม ไอ้เรื่องเสื้อเนี่ยรู้มาหลายวันแล้วไม่ใช่ไม่รู้นะครับรู้มาหลายวันผมถึงต้องเน้นแค่เสื้อแดงไอ้เสื้อดำนะครับกับเสื้อขาวเพราะสาเหตุนี้แหละครับนะฮะสวัสดีฮะ
ค่ะคุณหนุ่มอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
คนของเราเนี่ยคือไปไหนก็ให้พกบัตรนปชเนาะ
อืม
ก็บัตรของเราก็มีนี่บัตรผู้กล้าประชาธิปไตยเนี่ย
ฮะ ใช่ฮะ
ใช่ไหมพกติดตัวเลยแล้วว่า
ครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาตรวจว่าเสื้อแดงเนี่ยให้เขาตรวจไปเลยนี่เราก็ยื่นบัตรเลยนะคะ
ครับ ฮะ ครับ
เนาะมันจะได้ปลอดภัยด้วยได้อย่างตำรวจเขาจะได้ไม่สับสนไง
ครับ
นะถ้าคนที่ยังไม่มีบัตรก็แสดงบัตรประชาชนเลยว่าเนี่ยอยู่ตรงไหนตรงไหนยังไงใช่ไหมนะแล้วตำรวจเขาจะทำหลักฐานเอาไว้อะนะเราก็ให้เขาตรวจไปเลยเพื่อความปลอดภัยของเราก็พี่ก็คิดอย่างนี้นะก็ขอบคุณคนลพบุรีที่ทักทายมาด้วยนะคะ
ครับ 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 ฮะ ครับผมครับฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ เมื่อวานนี้สะใจฮะ มี คน หนึ่งขึ้นไปถีบนะฮะไอ้คนที่ปราศัยด่าพันตำรวจโทดร.ทักษิณนะฮะ เขาก็โมโหนะฮะทนไม่ไหวขึ้นไปบนเวทีแล้วถีบตกลงเวทีมานะฮะสะใจมากฮะสวัสดีฮะ เชิญฮะ
สวัสดีครับคุณหนุ่มครับอีกรอบนึงนี้ครับผม
ครับผม ครับครับ
คุณหนุ่มผมอยากให้คุณหนุ่มทำเสื้อแดงของเราเนี่ยเราไม่ต้องเอาผ้าดีๆหรอกเอาผ้าธรรมดาพอได้นะ
อืม ฮะ
ทำเป็นเสื้อแดงของเราแล้วเขียนชื่อกวปติดแบบให้เต็มรูปแบบเลยนะคุณหนุ่ม
ครับ นะ ครับฮะ
ถ้าทำได้เนี่ยผมก็จะเอาสักผืนสองผืนเอาไว้นั่นแหละคุณหนุ่ม
นะครับได้ฮะ
แล้วผมก็สะใจจริงๆเลยไอ้ที่ เด็กวัยรุ่นที่ขึ้นไปถีบหน้าไอ้พวกนั้นน่ะ
ครับถีบตกไปทีเลยฮะครับอืม
โอ้ผมสุดยอดเลยผมว่าสุดยอดของไอ้ใจถึงที่สุดเลยผมสุดยอดจริงๆเลย
ฮะ โค ตรกล้าเลยอะ
ครับใจกล้าที่สุดเลยนะ
ฮะ
ไม่มีใครใจกล้าแล้วนะคุณหนุ่มขึ้นไปถีบหน้าบนเวทีนะ
อ่าฮะครับถีบตกเวทีเลยนะ
โอ้โหสุดยอดเลย
ฮะถีบตกเวทีเลยฮะครับ
โอ้โหสุดยอดเลยคุณหนุ่มสุดยอดเลยแล้ววิ่งเข้าไปในโรงพยาบาลจุฬาไม่ใช่เหรอ
ครับ ใช่ใช่ฮะครับ
วิ่งไปโรงพยาบาลจุฬาแล้วก็ญาติของคนไข้เขาด่าไอ้พวกกากตรงนั้นอีกว่างั้นแหละ
ครับไปป่วนไงไปรื้อไปค้นไปนู่นไปนี่ไงฮะกรูกันเข้าไปฮะ
โอ้สุดยอดเลย ครับโอ้ยผมนี่ตบมือให้เลยเมื่อวานนี้ผมว่าที่เวทีของเราประกาศออกมานะสุดยอดจริงๆเลยผมอ่ะ
ฮะครับ
อันนั้นนะคุณหนุ่มยังไงก็ทำเที่ยวไปเที่ยวแดงของเราไม่ต้องเอายี่ห้อไม่ต้องเอาดีขนาดไหนเราคุณหนุ่มเพราะเราใส่เรา
ฮะ เนาะ ครับ เอาสามารถใส่ให้ได้ทุกคนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวจะไปดูผ้าโหลมาอยู่เนี่ยฮะครับ
เขียนชื่อ ครับผมครับผมนะ แล้วถ้าคุณหนุ่มทำนะผมจะไปเอาไว้สักสองผืนแล้วคุณ
ครับได้ครับได้ครับ
ครับเขียนชื่อกลุ่มของวปเราติดทุกรูปแบบเลย
เนาะครับฮะ
ครับสวัสดีครับคุณครับ
ครับครับสวัสดีฮะครับ คือ ผม คือพอดีพี่น้องนะครับหลายท่านบอกว่าอยากได้อยากได้ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงฮะหาสปอนเซอร์ก็ไม่ได้อยากจะแจกให้ฟรีด้วยซ้ำไปฮะสำหรับเสื้อก็กำลังติดต่อกันอยู่นี่แหละฮะสวัสดีฮะ
ฮัลโหลสวัสดีคุณหนุ่ม
ครับ
คุณหนุ่มทำตัวใหญ่ๆมั่งสิพี่ไปหาซื้อทีไรตัวมากระจิ้วหนึ่ง
ได้ฮะได้ฮะ
โอ้หาตัวใหญ่ๆเลยให้มันใส่แล้วหลวมๆบางคนอ้วนใส่รัดมันน่าเกลียดอ่ะ
เดี๋ยวทำ <laughs> ได้ครับ เดี๋ยวจัดให้
เปิดแววสักสองตัว
ครับผมได้เลยฮะ
นะ แล้วก็จะด่าที่สิทธิ์หน่อยนะไอ้พวกเนี้ยมันแปลกมันไม่รักพ่อรักแม่มันเลยเนาะ
ครับ อืมฮะ
เขาด่าพ่อแม่มันกระทั่งนั้นอ่ะเพราะออกลูกมาเป็นอย่างเงี้ย
นั่นน่ะสิครับ
มันไม่เห็นรักพ่อแม่มันเลยเนี่ยไงเขาก็ต้องด่าหมดอ่ะใช่ไหม
ฮะครับ
ทั้งตระกูลอ่ะทั้งหมดนั่นแหละใช่ไหม
ฮะครับ
แล้วมันก็เป็นแอลไซเมอร์แล้วเป็นไอ้พวก ไอ้สมาธิสั้นมันจำมาพูดอะไรในสภาออกมาแล้วก็จำไม่ได้ก็มาพูดข้างนอกอีกแบบหนึ่งเนาะ
ครับ เนาะครับฮะ
มันกลับกรอกอีกกรอกก็จริงๆเลยพวกจังไรเนี่ย
ฮะ
ฮะอภิสัตว์ไอสัตว์เนี่ยต้องด่ามันซะหน่อย ตัวจังไรเหี้ยจริงๆเลย
ครับ อ่า
เนาะ
ครับ
แค่นี้นะคุณหนุ่มนะ
ครับครับฮะขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
แหมฮะเป็นไงฮะเจอ พี่ๆเราฮะ คือมันหงอยเลยฮะเจอพวกพี่แขกเจออะไรไปเนี่ยหงอยฮะพรรคประชาธิปัตย์ไอ้ทางไอ้พรรคประชาธิปัตย์ไม่ว่ากลุ่มไหนแล้วฮะ สวัสดีฮะ
ครับผม
ครับ
ครับผมบัตรไอ้ผู้กล้าผมทำตั้งแต่สมัยปีที่แล้วจะไม่ได้เลยอ่ะ
อ๋อครับงั้นเดี๋ยวเข้ามาอีกทีหนึ่งได้เลยฮะครับตอนนี้มีความพร้อมแล้วเมื่อก่อนนี้ไม่พร้อมนะบอกตรงฮะครับ
เพราะว่า ผมเอาไปตั้งไปหนามแดงไปเอารอบหนึ่งเขาว่าไปถ่ายรูปสองรอบแล้วนะเนี่ย
อ๋อไม่เป็นไรฮะเข้ามาได้เลยฮะเดี๋ยวผมให้เจ้าหน้าที่จัดการให้เลยครับนะฮะครับ
ไอ้ไปสถานีเตปูเจ้าใช่ไหม
ครับครับใช่ฮะ
ไปซื้อเสื้อวันก่อน บอกไปมีบัตรเลยเต็มร้านราคา200เลย
ครับ เดี๋ยวผมจะเอาพยายามหาเสื้อราคาถูกมาให้ครับนะฮะครับฮะ
ครับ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 
ครับผมครับครับฮะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับฮะ เอาละฮะท่านฟังฮะเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตแล้วล่ะฮะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปเตรียมตัวนะครับเข้าประชุมด้วยฮะสวัสดีครับ เอาสายสุดท้ายนะ
สวัสดีครับคุณโคราชครับ
ครับผมครับ
ครับคือคุณไปดูโจรที่ว่าพรรคโจรนี่มันสะสมอะไรอยู่ในพรรคมันอ่ะ
ครับ
คุณหนุ่มโคราชครับวันนี้ผมไม่ได้ไปนะไอ้เลขบัญชีเดี๋ยวผมโอนเงินเข้านะ
ครับ
ผมช่วยเงินนะ
เนี่ยขอบคุณมากเลยพี่
ไอ้ เลขบัญชีเลข3182483936ใช่ไหม
ถูกครับนะฮะ
โอเคเดี๋ยวผมให้1,000นะ
ครับผมฮะขอบคุณมากเลยพี่ครับฮะ
ครับครับครับ
ครับครับสวัสดีฮะครับเอาละฮะท่านผู้ฟังครับผมขออนุญาตก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปทำธุระด้วยนะครับก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ หน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยคงจะไปเลทนิดนึงสัก 11 โมงกว่าๆนะครับคงจะไปถึงนั่น นะครับหลังจากคุยธุระปะปางอะไรเสร็จเรียบร้อยก็จะดำเนินการนะครับ ไปร่วมกับพี่น้องนะครับวันนี้เนี่ย ผมอยากให้ตึงสถานการณ์นะครับวันศุกร์ดิบก็คือวันพรุ่งนี้คือวันที่ 7พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยแล้วก็องค์กรพิทักษ์สยามเนี่ยเขาจะปฏิบัติการพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นคืนนี้เนี่ยฮะต้องให้เยอะที่สุดนะครับเพราะไม่